ไอ้สัส เมื่อกี้ตอนจะบ้วนหา Nanon นะแม่งไปอยู่ตรงนั้นลองคิดภาพถ้ากูบ้วนแบบพุ่งแล้วแม่ง
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า มาเร็วเร็วนี่เร็วเร็วเร็ว
อยากเก็บวันเวลาดีๆ
เดอะมินมา
เดอะเมนอยู่ญี่ปุ่น
ใคร
เดอะมินซื้อของมาให้แล้ว
อีน่าเกลียดมากเลยนี่
เอ้ากูผิดแล้ว
น่ากูผิดแหละ
อยากเก็บ
ไหนเราจะดู
อันนี้คืออะไร
วัน
เรามาดูคำถาม
มันต้องตั้งคำถาม
ครับเราจะมาดูกัน เราจะทำคำถามเราจะตอบคำถามอะไรดี
นี่ทำเหมือนตัวเองมีผม
อ่ะ
บังหน้า
ไม่ต้องอย่างนี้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 อ่ะ
นี่เดี๋ยวน้องไปอยู่ข้างหลัง
ได้เอ้ยขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อยขึ้นไป
เฮ้ยนี่มัน
สวัสดีครับผมนะครับผมก็ไปตัดผมมาใหม่นะครับ นี่นะเอ้ยเพิ่งดีออกมาลงมาจะทัดหู
จะดูอ่ะ
โอ๊ย ด่ามันว่าอะไรดีวะ
ตลกเลยอ่ะ
อี มันต้องด่าว่าอีเด็ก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 
อีเด็กอะไร
เรามาตอบคำถามดีกว่านะครับผม
มั่นใจว่าที่นี่คือสะอาด
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับอ่ะคุณอาราวีครับร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
มีจักรยาน
จักรวาลจักรวาล
จักรยาน
หนึ่งเพลงครับหนึ่งเพลงครับลองขอแบบว่าเพลงใหม่แบบนิดนึงได้ไหม สักท่อนหนึ่งได้ไหม
อ๋อเพลงใหม่นะ
ครับ
รอติดตามนะครับผม
โอ้โหตอบไปดีมาก ครับเราจะมาดูคำถามต่อไปนะครับ สูงเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ครับ
181ครับ
183ครับ
ใช่เหรอนะนนท์
ใช่สิอาราวีปลากระพงทำไมชอบกินปลากระพงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ชอบโคตรชอบเลย นนท์ต้องลองเลย ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะ
อร่อยขนาดนั้น
<laughs> อร่อยเลย ต้องการอะไร อีกรอบไหมนี่ว่าสนุกดีว่ะ
ไอ้นะ
ไปเข้าน้ำไปเอาน้ำ
ไอ้นะ
ไปเอาน้ำเชื่อวี่ป่ะ
ไม่เชื่อ
งบชื่อวี่
อ่ะนี่ แฟนซื้อของที่เราไม่ชอบจะต้องทำยังไงครับ
แฟนซื้อของที่เราไม่ชอบเหรอฮะ มึงซื้อมาทำไม
สวัสดีครับน้องเตี้ยครับสวัสดีครับพี่10 โลครับ
มอตี้คือใคร
น้องเตี้ยน้องเตี้ยน้องเตี้ย มีน้องเตี้ยกับน้อง10 โลเข้ามานะครับ อุ้ย
วิจะทำอะไรวะวิดู มันจะไปกันกี่โมง
ไหนคนเตี้ยคนเตี้ยคนเตี้ย สวัสดีน้องเตี้ยจ๋า
เตี้ยบ้าอะไรสูงขนาดนี้
สวัสดีจ้าน้องเตี้ยสูงเท่าไหร่ งเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
อะไรนะ
สูงเท่าไหร่จ๊ะ
สูงขนาดนี้ ฮะน้องนนท์ทำไมถึงชอบแกล้งพี่เลิฟคะ
อืม ไม่เคยแกล้งเลยครับผมเป็นคนดีส่วนในกองครับ
เหรอ
ใช
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้
่ ถามชิมอนกับโอมได้เลยว่าฉันเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดในกอง
แหมทุกคนทุกคนร่วมกันบูลลี่ ที่เอามา
ไม่มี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  ไม่เคยบอกอะไรเลย
ทุกคนร่วมกันบูลลี่ค่ะ
อืม
อืม
ฉันไม่เคยบูลลี่อะไรกันเลยนะ
ไม่จริง
ไม่เคยบูลลี่อะไรเลย
บูลลี่เก่ง อะไรนะ
ไม่เคยว่าอะไรเลยมีแต่ชม
เราจ๊ะ
มีแต่ชม
แหม มาเช็คสินค้านะ
ไม่เคยว่าอะไรเธอเลย
เคยไม่เคย ไม่จริง ค่ะ
ฉันไม่เคยว่าอะไรเธอเลย
เราจะ
ใช่จ้ะ
ตรงชื่อลูกค้าไหมคะเซ็นรับโอ๊ยขอโทษค่ะ
ถือว่าฉันเคยว่าเธอก็ไม่สามารถพูดผ่านไลฟ์ได้อยู่ดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลบให้ ค่ะ อะไรนะ พูดอะไรวะ ไม่ได้ยิน เนี่ยบูลลี่อีกแล้ว
อะไร
พูดว่าอะไรไม่ได้ยิน
ไม่ได้บูลลี่บูลลี่อะไรบูลลี่อะไรไม่บูลลี่
ไม่จริงเชื่อไม่ได้
ไม่ฉันไม่เคยบูลลี่ไม่เคยบูลลี่จริงๆ เรามาหาคำถามตอบ
เพื่อนชั้นเดียว ชั้นเดียว
เฮ้ยรูปหายอ่ะ
ฮะเฮ้ยนี่ก็พี่คณะ <laughs> นี่ก็พี่คณะแกนะ
อะไร
ทักทายทักทาย ทักทาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะทำไมถึงไม่เห็นวันดีฉันแบบนี้บ้างเลยอะ
อะไรนะ
ไม่เห็นวันดีฉันแบบนี้บ้างเลย
หึ ไม่หวัดดีว่ะเธอทำไมเตี้ยก็เตี้ย
นี่ก็พี่คณะแกนะ
เตี้ยก็เตี้ย แนะนำซีรีส์หน่อยครับในซีรีส์ที่ควรดูที่สุดแล้วก็ควรจะเฝ้าติดตามรอที่สุดคือซีรีส์อะไรครับคุณเลิฟครับช่วยตอบให้ชื่นใจหน่อยดีครับ
รักแลนดิ้ง
อันนี้พูดหรือแรปเอาใหม่
ช่วยแนะนำซีรีส์หน่อยครับผม ตอบให้ชื่นใจหน่อยครับว่าซีรีส์เรื่องอะไรที่น่าดูและน่าติดตามที่สุดในช่วงปลายปีนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ แบ็คลิสนะคะซีรีส์ที่น่าดูที่สุดในตอนนี้ไม่ในปลายปีนี้นะคะคนที่ชื่อผักกาดหน้าตาดีมากน่ารักสวยมากเลยค่ะ
ดีมากครับ ถูกต้องครับ
อุบัติรักข้ามขอบฟ้า
อะไรนะ
อุบัติรักข้ามขอบฟ้า
ใช่ปะ
ไม่อันนี้มันกลางปีอยู่ไง
อ๋อเหรอไม่ได้ยิน อุบัติรักข้ามขอบฟ้าก็น่าดูแล้วก็บอยโฟเลนก็น่าดูนะคะ
มา อุบัติรักข้ามขอบฟ้ามันกลางปีไงแต่เราปลายปีไง
อ่า
เราปลายปีเราต้องเป็นแบ็คลิสต์สิใช่ป่ะเออใช่ป่ะ
สนุกแน่นอน
เออไม่ได้ยินเลยเว้ย
คู่กับใครนะครับคุณคู่กับใครนะครับ
ฮะ
คุณคู่กับใครนะครับในเรื่อง
คู่หมายถึงฉันอะนะ
ใช่
คู่กับชิมอน
โอ้เตี้ยคู่เตี้ยนี่หว่า
อ่ะบูลลี่อีกแล้ว2,000 กว่าคนนี้ต้องเป็นพยานว่าบูลลี่
บูลลี่อะไรไม่ได้บูลลี่เลย
เก่ง ออกจะสูงขนาดนี้ไม่ต้องใช้ที่เสริมส้นเลยบอกเลย
โอ้โหให้ถ่ายลง story ไหมจ๊ะ ให้ถ่ายลง story ไหมจ๊ะ
โอ้ยไม่ใช้จริง
เหร
จริง ฉันไปช็อป และ บ๊ายบาย
จ้าเจอกันจ้า
บาย
เดี๋ยวเรามาตอบคำถามดิ อืม อาราวีครับฝากเพลงใหม่หน่อยครับชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เพลงแต่ฉันนะครับผมสามารถติดตามได้ที่ยัง
ยังไม่มีนะ
ไม่มีที่ลง พี่ชอบคนนี้มากเลย
อ่ะเราให้เลือกคำถามเราจะตอบคำถาม เราตอบคำถามชื่อ
กลัว
อ่ะ อ่ะแล้วเลือกนะเราจะเปิดอย่างนี้ไปเลย อ่ะจิ้มมา เร็ว
จะมี The Gifted ภาค2ไหมพี่
ๆเฮ้ยมันต้องกดได้ดีมันต้องกดมันจะได้ขึ้นเนี่ยเออ
อ๋อต้องกดด้วยเหรอ จะมี The Gifted ภาค2ไหมพี่ มี5เรื่องต่อไปผมเป็นพระเอก
มีครับผมแล้วก็ Gifted 2มันจะแยกจักรวาลเป็น Earth 616กับ Earth 833ครับแล้วก็จะมีแปลงในอีกโลกหนึ่งซึ่งมีพลังอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่วนเวฟเนี่ยก็จะเป็นคนดีแล้วก็แปลงเป็นคนเลวครับแล้วก็แคลร์จะเป็นผู้ชายส่วน ปุนจะเป็นผู้หญิงแล้วก็
อืม
กรเนี่ย พลังก็คือจะหลับตลอดเวลาแล้วก็
อืม
หมอปุยเมฆเนี่ยจะมีพลังคือ อะไรอยู่
แบงจะบอกรักเวฟแบบว่ารักเวฟ3,000นะ
เยอะมากเยอะมาก แต่หมอจะมีพลังคือเวลาโกนเนี่ยตัวจะเขียว จะมีกล้าม
ขยี้
ก็จะเป็นพลังอันนั้นแทนครับผมอันนี้ครับคือ Gifted 2นะครับ มาคำถามต่อไป เราจะถามอีกสัก10เรื่องมัน
เจน
เจน
เนี่ย
ไหน
ขายของได้ด้วย
ไหนจะอ๋อ ซีรีส์แบ็คลิสออกเดือนไหนนะครับ เราจะขายของตลอดไม่ได้นะเว้ย ซีรีส์แบ็คลิสนะครับก็จะ on ช่วง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ปลายปีนะครับผมช่วงปลายปีแล้วก็จะได้ อ๋อผิดเครื่องก็ที เราก็ได้ดูแบ็คลิสกันนะครับตอนนี้ก็เริ่มกระบวนการถ่ายแล้วนะครับว่าเปิดกล้องแล้วครับผม
ถ่ายไป8แล้วฮะ
วันนี้8คิวแล้วครับ
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงสุดยอดครับฟองครับ คำถามต่อไปครับผม ดีกว่าบ๊ายบายจ้ะ